เจ้าของอู่ต้องดูงานเข้าเพราะสิ่งนี้ สวัสดีค่ะ แนนธนชยานะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัท United Motorworks สยามจำกัดมหาชนค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องตั้งศูนย์นะคะ ยี่ห้อ Monofo ค่ะ เป็นแบรนด์ดังจากประเทศอิตาลีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นไตกอนซูเปอร์โนโวค่ะ เรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงค่ะ อ่านค่าได้ถึงระดับ 0.01 องศานะคะ ใช้กับรถได้ทุกยี่ห้อค่ะ ตัวนี้นะคะคุณภาพแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ และที่เด็ดไปกว่านั้นซื้อวันนี้ เรามอบป้ายขายดีไว้พี่ด้วยนะคะ
A few moments later.
ครับสวัสดีครับรถมีปัญหาใช่ไหมครับพี่ อ๋อโอเคครับผมได้เลยครับพอดีเรามีเครื่องตั้งศูนย์เข้ามาใหม่ครับพี่ ครับ ครับผมสักครู่นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับอ๋อกระปะยางใช่ไหมพี่เข้ามาได้เลยครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับครับได้ครับครับครับจะรอครับครับสวัสดีครับอ๋อถ่วงล้อใช่ไหมครับพี่ได้ครับได้ครับ ครับเข้ามาเลยครับ
รถสายใช่ไหมพี่อ๋อเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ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 สวัสดีครับ เออได้แล้วเออปังจริง
ยังไม่ทันไรเลยก็ขายดีซะแล้ว เรามีสินค้าคุณภาพไว้ให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออีกมากมาย เช่น ปั๊มลม เครื่องถอดยาง เครื่องถ่วงล้อ เครื่องเจียจานเบรก เครื่องตั้งศูนย์ ที่เดียวครบ จบแน่นอน เปิดอู่ได้เลยค่ะ Always United ไว้ใจเราเข้าใจคุณ ขอบคุณค่ะ